เหนื่อยแล้วคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะเราต้องบอกว่าที่เมื่อกี้ที่เราบอกว่าทำไมถึงมี
ค่ะ
option เสริมว่าไปใส่กับอย่างอื่นได้เพราะว่าชุดมันสวยจริงๆบางทีแบบว่าเจอคนอิจฉาไงคือแบบว่าใส่สวยปุ๊บก็จิกเสื้อไปก็เหลือแต่กางเกงก็ไป
จริง
match กับคนอื่นได้หรือคนอื่นแบบมันหรือคนอื่นมันหรือคนอื่นหมั่นไส้ก็จิกกางเกงไปก็ยังมีเสื้อไปใส่กับคนอื่นได้ของอะ
เราให้ใครเข้าห้องหรือเปล่าเขาก็เลยจิก เหนื่อยจัง
เหนื่อยจัง 4 โมงเนี่ยแม่บอกว่าตอนนี้จะเตรียมทำกับข้าวเย็นไม่ได้ทำแล้วหัวเราะอย่างเดียว
คุณผู้ชม อ่ะแล้วหันหลังนะจะดูว่าเสื้อไม่มีรอยเลยนะ
ไม่มีรอย
ปิดก้นเรียบร้อย
เรามีข้างหลัง
ไม่มีเธอไม่มีปีกเลยนะ
ไม่อีป่องอะอีป่องอะ
ไดนาไมต์
ไม่เห็นอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
ไดนาไมต์ ไดนาไมต์ไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่มี
เห็นไหมคะขนาดไดนาไมต์ก้อนเบลเลอร์อยู่ตรงนี้นะคะ
เห็นไหมคะ แล้วก็ชายไม่มีเหินนะคะชายไม่มีรอยคุณผู้ชมก็คือจะสามารถบังสัดส่วนสรีระตรงนี้
สมมุติถ้าคนที่มีปีก
เนี่ยอย่างที่บอกว่าจับจีบรูดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
เนื้ออ้วนๆน่ะเนื้ออ้วนๆนะคะตรงหลัง
เนื้อเอื้อนๆ
เห็นไหมคะ
มาบิน
นวด
อ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมก็คือไม่เห็นปูดรอยปูดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเก็บพรางรูปร่างได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ใช
ถูกต้องอ่ะยืน
่
ยืนแม่บอกให้ยืนเต้นเอวหวานอีกรอบ
อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเค ยังไงคะ
2 นาทีสุดท้าย2 สีจริงๆนำมาฝาก3สีเนาะอีก1สีโซเอาไปแล้วคุณผู้ชมอย่าปล่อยให้อีก2สีโซเอาตามไปนะคะอยากได้ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าราคานี้ลดมากกว่า
สุดท้ายแล้ว
50% 1,790 บาทสวยทั้ง2สี
ใช่
เซ็ตสีม่วงก็สวยหรือจะเป็นสีแดงก็สวยพี่เบลถามนิดนึงก่อนบางทีลูกค้าหลายท่านคิดว่าสีแดงมันใส่ยากหรือเปล่า
สวยมาก
เขาใส่ง่ายไหมล่ะเห็นได้ทุกสีผิวเลยนะคะ
ใส่ง่ายมากแค่หยิบแล้วสวมหัวก็ใส่ได้เลย
ไม่ใช
นะคะคุณผู้ชม
่ ก็บอกว่าสีแดงสีแดงอ่ะเขากลัว
เขากลัวว่าสีแดงใส่ไปแล้วเขาผิวแทนเขาคล้ำ
อ๋อไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเลย
เห็นไหมคะผู้ชมก็จะสามารถใส่ได้นะคะ
แป๊บนึงนะคะ
ใช่
ไปไหนคะไปไหนคะ
อ๋อเขาบอกว่าจะหมดแล้วสีแดงเขาบอกว่าสีแดงจะหมดแล้วนะคะ
อ๋ อ สีม่วงก็ใกล้จะโซเอาแล้วนะ
เอาใกล้หมดเลยอะแล้ว
ใกล้แล้วสี
ใช่
ดูขนาดเมื่อกี้เต้นแบบว่าเอววงเอวหวานดูสิรอยยับไม่มีเลย
ม่วง10 ตัวสุดท้ายแล้ว
จริงๆเมื่อกี้เรานั่งกันแบบว่า
มาดูสิ ใช่
คุณผู้ชมบริเวณเข่าบริเวณอะไรต่างๆแล้ว
แทบจะว่าตีลังกาปาระเบิดแล้วก็ยังไม่มีรอยยับเลยคุณผู้ชมดูสิคะดู
ต้องบอกนะ ตอนนี้นาทีกว่าแล้วค่ะ
เอ
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
อ โอ้ย
คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างลืมบอกไปแม้กระทั่งบริเวณปลายชายตรงบริเวณขากางเกงอะค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมสวย
ยังมีการฉลุลายแล้วก็ทำสแกนหลอบทำระบายแบบนี้เก็บชายมาเรียบ่ร้อยทุกอย่างเนียบมากและผ้านิ่มมากลูกไม้ไม่มีคันระคายเคืองเลย
ใช่ ใช ค่ะ ค่ะ ไม่มีเลย
แน่นอนเลยค่ะ
ใส่ตัวเดี่ยวๆกับชั้นในได้ปกติ
ใช
ใช่ค่ะ
่ ถูกต้อง
แล้วแบบเทคนิคแบบนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าแต่งหยิบมาใส่ได้
นะคะ
ใช
เรื่อยๆค่ะไม่
่
โอ้โห
เบื่อ
จริง
ต้องบอกเลย
โอ้
นะคะได้หลากหลายชุดนะคะจะใส่เป็นเซ็ตเหมือนเราสองคน
ค่ะ
ใช
หรือ่จะใส่เป็นด้านล่างจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกางเกงสีอื่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้หมดเลยกระโปรงได้เดรสแบบว่าเป็นแบบ
ค่ะ
ค่ะ
ทรงสอบได้หมดนะคะใส่แบบนี้หรือแม้กระทั่งใส่เสื้อกล้ามด้านในแล้วเป็นเสื้อคลุม
ได้หมด ค่ะ
ใช่ถูก
ใช่
ก็ยังใส่ได้
ต้อง
น่ารัก
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาจะหมดลงแล้วค่ะทิ้งท้ายลูกค้าบอกว่าอยากให้คุณริชาเต้นอีกหนึ่งรอบ
เต้นเอวหวานอีกรอบอ้าวมา
เฮมา
อ่ะ อ่ะ
อุ้ยเพลงไม่มันเลยอ่ะเร็วๆเกรงใจเอวฉันบ้าง เอาเร็วๆขอบีดแรงๆหน่อยค่ะ
เซ็กซี่เซ็กซี่ขอเพลงเซ็กซี่
อ่ะมา
อ๋อ
อ้าว อ้าว แม่แม่ ตากล้องก็หัวเราะกันหมดแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ
โอ้
พิธีกรก็สั่นมาก คอเซ็นเตอร์หัวเราะไม่หยุดแล้ว
เอาหมดยัง
โห
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชม
อาตาแตงตีอะไรหวานแตงตีนะคะเอามา
เรามาสร้างสีสันดีกว่า
แล้วเอามา
เวลาหมดลงแล้ว
แล้วสามคนแอลหวานพร้อมกันเอาไม่ใช่ต้องลาแล้วโอเค
ต้องลาแล้วต้องลาแล้วลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช็อปสตาร์ไวลูกค่ะกับลุค168นะคะต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เป็นต้องบอกว่า anniversary นะคุณผู้ชม